ถึงเวลามันจะตายขึ้นมาไม่มีใครรู้ ตายได้ทุกเวลาตายได้ทุกอายุ ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ตายเท่ากันหมด มีความเสมอภาคคือความตาย เรามักจะไปมองความไม่เสมอภาคกันว่าโอ้ยเขารวยกับเรา เขาเก่งกว่าเราเขาหล่อกว่าเราเขาสวยกว่าเรา เลยทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจ แต่พอมาระลึกถึงความตายเท่านั้นเรารู้ว่าเหมือนกันเท่ากัน ใครจะรวยขนาดไหนก็ตายเหมือนกัน จนขนาดไหนก็ตายเหมือนกัน สวยหรือหล่อขนาดไหนก็ตายเหมือนกัน อายุมากน้อยก็ตายเหมือนกัน มีตายได้ทุกอายุ เนี่ยถ้าเราเลิกถึงความตายแล้วจะทำให้เรามองโลกไปอีกมุมหนึ่ง มองโลกไปในมุม ที่ว่า เหมือนกันทุกคน เกิดมาแล้วก็มีความตายรออยู่ด้วยกันทุกคน ไม่รู้จะต้องไปเกลียดชังกันทำไม ไม่รู้จะต้องไปแข่งแย่งชิงดีกันทำไม อันนี้ก็จะทำให้ใจสงบ ทำให้ใจปลง ตอนนี้หวาดกลัวเรื่อง โรคหวัดเหรอก็ตายเหมือนกัน มีโรคหวัดหรือไม่มีโรคหวัดก็ตายเหมือนกัน ช้าช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง แต่ก็ถึงเวลานั้นมันก็ เท่ากันหมดทุกคน นี่เรียกว่ามรณานุสติ เวลาที่จิตมัน เขาเรียกอะไรคะนองคึกคะนอง กล้าหาญ ไม่กลัวอะไรนี่พอนึกถึงความตายนี่ หายหมดเลยความกล้าหาญ ความอวดเก่งอวดดีทั้งหลาย พอมาคิดถึงความตายเท่านั้น มันจะลด อัตตาตัวตนลงได้เยอะ จะลดความบ้าระห่ำได้ลงไปได้เยอะ จะทำให้เป็น คนสำรวมเป็นคน สงบ นี่ก็ เรียกว่าอนุสติ